ทุกคนทราบไหมคะว่ามสธ.ผลิตสิ่งพิมพ์ปีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 7 และได้รับรางวัลสุริยศศิธรจำนวนกี่รางวัล รับฟังคำตอบได้ที่คลิปวิดีโอนี้ค่ะ จากที่ได้รับชมรายการ STU Historian Podcast คงได้รับทราบแล้วนะคะว่ามสธ.ผลิตสิ่งพิมพ์ปีใหม่ที่เกี่ยวกับรัชกาลที่ 7 ได้รับรางวัลสุริยศศิธรจำนวน 3 รางวัล ได้แก่ ปฏิทินชนิดแขวนปี 2537 ชุดพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ปฏิทินชนิดสมุดบันทึกปี 2554 ชุด ความรักของพระปกเกล้า และปฏิทินชนิดตั้งโต๊ะปี 2556 ชุด 120 ปี บารมีพระปกเกล้าค่ะ สำหรับปี 2566 ถือว่าเป็นสิ่งพิมพ์ปีใหม่ ปีล่าสุดที่ทางมสธ.ผลิตขึ้น เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของห้องรัชกาลที่ 7 ซึ่งเป็นห้องที่ได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ไทยดีเด่นเมื่อปี 2565 ค่ะ